สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำขาเก้าอี้3ขานะครับหรือเก้าอี้คาวบอยใช้กับเบาะหนัง แบบนี้นะครับสำหรับ ช่างหนังหรือร้านค้าท่านใดที่ตามหาอยู่สามารถสั่งทำได้นะครับ ตัวนี้ เราจะมาเสนอเป็น2รุ่นนะครับก็คือตัว ไซส์ทั่วไป ตัวนี้60เซน พับเก็บได้ อย่างนี้ พับเก็บได้แบบนี้นะครับ60เซน กับอีกไซส์หนึ่งเป็นตัวนี้ จะเห็นความต่างนะครับ อีกไซส์หนึ่งไซส์สูงจะเป็นตัว80เซน อันนี้เป็นไซส์พิเศษสำหรับนั่งเคาน์เตอร์ ขนาดเบาะอาจจะต้องใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับ60เซน ถามว่าพับเก็บได้ไหมพับเก็บได้ครับ อันนี้เทียบกันให้ดู นี่ครับ60กับ80เซน ตัวนี้ทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้เนื้อแข็ง ไม่ตาไม่แตก ไม้คัดเกรด A เลยครับ ตัวนี้ครับนี่ ไม้ที่เราใช้ทำ